สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่อง b ิโอเล Channel วันนี้ก็ขอเสนอข่าวภาคค่ำวันที่ 18 มีนาคม เกลเซอร์ว่าไง หากชีคพร้อมอัพราคาเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษตีข่าวว่าชีค ยาสซิม เบนฮามัด อัลธานี นักธุรกิจชาวกาตาร์ใจอ่อนพร้อมที่จะเพิ่มราคาสำหรับการซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมจำนวนเงินใกล้เคียงกับที่ตระกูลเกลเซอร์ปักป้ายขายเอาไว้ ชีค ยาสซิม และเซอร์จิม เรดคลิฟฟ์มหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักร คือสองคนที่ติดตามข่าวว่าพร้อมที่จะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครอบครอง ต่างจากกลุ่มทุนปริศนาอีกสองกลุ่ม ที่ว่ากันว่าต้องการซื้อหุ้นเพียงบางส่วนเท่านั้น ซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่ของปีศาจแดง ต่างก็หวังให้การเทคโอเวอร์มาโดยตลอด เพราะพวกเขาไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์มานานแล้ว เดิมทีเชื่อกันว่าชีค ยาสซิมมีจุดยืนว่าจะไม่เพิ่มราคาให้สูงกว่าที่ตัวเองยื่นเสนอไปในครั้งแรก ซึ่งราคายื่นไปครั้งแรกอยู่ที่ 45 พันล้านปอนด์ ประมาณ 184,500 ล้านบาท เพราะมองว่าราคาดังกล่าวสมเหตุสมผลแล้ว เมื่อพิจารณาจากปัจจุบันทุกอย่าง แต่ล่าสุดเขาพร้อมที่จะให้เงินที่สูงมากกว่านั้นสำหรับการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 ภายในสัปดาห์หน้า สกายสปอร์ตเสริมว่าในข้อเสนอครั้งใหม่นั้นชีค ยาสซิมจะให้เงินในระดับใกล้เคียงกับตระกูลเกลเซอร์ต้องการอีกด้วย โดยเป็นที่เชื่อกันว่าครอบครัวนักธุรกิจจากสหรัฐอเมริกาตั้งราคาขายเอาไว้อยู่ที่อย่างน้อย 6,000 ล้านปอนด์ ประมาณ 246,000 ล้านบาท ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเจ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่อย่างชีค ยาสซิม บินฮามัด อัลธานี นักธุรกิจชาวกาตาร์ที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งในการเทคโอเวอร์ครั้งนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ